สวัสดีครับผม ไอ ไอ Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาหาไอเดียแล้วกันนะครับว่า อืม ขายอะไรดี <laughs> เอ่อก็เป็นปัญหาโลกแตกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้แอปพลิเคชัน Shopee ดีกว่านะฮะ ฟรีๆ ใครก็ทำได้ เอาแค่เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ผมอาจจะแนะนำให้ไปหาตรงนี้ เลื่อนลงมาหน่อย เห็นไหมครับเนี่ย ขายดีประจำสัปดาห์กดเข้าไปนะครับ ขายดีประจำสัปดาห์นะครับ ในในมือถือนะฮะ แค่เป็นแนวทางนะครับ ผมกดดูเพิ่มเติม นี่เลย คุณก็เลือกดูนะครับ ของเล่นสินค้าแม่และเด็ก คุณก็ลองเลือกดูนะครับ สำหรับใครที่คิดไม่ออกนะ มันเป็นหนึ่งไอเดียได้เลยนะครับ ลองดูนะครับ กล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพ ลองดูนะครับ เครื่องประดับ เนี่ยฮะ อยากขายอะไรครับ อยู่ที่ต้นทุนของคุณด้วย ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ ยอดขายต่อเดือนเยอะมาก ส่วนราคาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ อันนี้ผมมาแนะนำเป็นแนวทางเฉยๆ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ มันมีเยอะมากๆเลยนะครับ ไอเรื่องคู่แข่งก็อย่าเพิ่งไปมองนะครับ ผมแนะนำเป็นอย่างนี้กัน อย่าเพิ่งไปมองคู่แข่ง เราทำของเราเองไปก่อน ยังไงก็มีคนซื้อแน่นอนครับ ถ้าเรามีของและมีคุณภาพและมีการรีวิวสินค้าที่ดีนะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ถือว่าเป็นแนวนะ ในการหาขายอะไรดีนะ อี พี ที่หนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะฮะ